ตำนานมารีศอสูรแห่งป่าหิมพานต์ ลึกเข้าไปในป่าหิมพานต์ดินแดนมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยสัตว์วิเศษและอสูรนานาชนิด มีหนึ่งอสูรที่ถูกจารึกไว้ตำนานไทย มารีศอสูรผู้มีอำนาจแปลงกายเป็นทั้งภัยร้ายและอุบายแห่งมายา กำเนิดของมารีศ มารีศเป็นอสูรในวรรณคดีไทยที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องรามเกียรติ์ตามตำนานกล่าวว่าเขาเป็นบุตรของท้าวจิตรเสนและนางทัศมาลากำเนิดขึ้นมาในเผ่าอสูรที่ครอบครองพลังอาคมอันแก่กล้า แต่สิ่งที่ทำให้มารีศโดดเด่นเหนืออสูรตนอื่นคือความสามารถในการแปลงกายได้อย่างแนบเนียนเขาสามารถแปรเปลี่ยนเป็นสิ่งต่างๆได้ตามต้องการและใช้ความสามารถนี้สร้างกลวงล่อศัตรู มารีศกับแผนล่อลวงพระราม หนึ่งในเรื่องราวที่เลื่องลือที่สุดของมารีศคือเหตุการณ์ที่เขาแปลงกายเป็นกวางทองเพื่อล่อลวงพระรามให้ติดกับดักทุกย่างก้าวของกวางตัวนี้ช่างงดงามราวกับสัตว์เทพทำให้สีดาหลงไหลและขอให้พระรามจับมันมาให้ได้ แต่แท้จริงแล้วนี่คืออุบายของทศกัณฐ์ที่ใช้มารีศเป็นเครื่องมือหากพระรามออกไล่ล่ากวางทองย่อมทำให้สีดาต้องอยู่เพียงลำพังและเป็นโอกาสที่ทศกัณฐ์จะลักพาตัวนางไปยังกรุงลงกา จุดจบของมารีศ แม้มารีศจะเป็นอสูรที่ฉลาดและเปี่ยมด้วยอาคมแต่ในท้ายที่สุดเขาก็ไม่อาจรอดพ้นจากพระแสงโสมของพระรามได้ ก่อนสิ้นใจมารีศใช้พลังเฮือกสุดท้ายแกล้งทำเสียงเป็นพระรามเพื่อเรียกให้พระลักษมออกจากที่พัก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมแห่งรามเกียรติ์ที่นำไปสู่สงครามอันยิ่งใหญ่ระหว่างเหล่าทวยเทพและอสูร บทสรุป ตำนานของมารีศเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนถึงพลังของมายาและกลลวงแม้เขาจะเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมของเหล่าอสูรแต่ความสามารถและบทบาทของเขากลับทรงพลังจนสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเรื่องราวได้อย่างสิ้นเชิง แม้ร่างของเขาจะดับสิ้นแต่เรื่องราวของเขายังคงเป็นที่กล่าวขานในหน้าประวัติศาสตร์แห่งรามเกียรติ์สืบไป